สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่นาที ราคาได้ปรับตัวลดลง ห้าสิบ บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท สิบสอง สตางค์ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับราคาทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด บาท หก สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ขายออก หกพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสองร้อยหกสิบหก บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ขายออก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ